สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์วิสุภาพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราเดินทางกันมาที่บ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้เรามาร่วมสวดอภิธรรมนะครับผมคืนที่ 2 ที่บ้านพ่อแมวนะครับผมก็แสดงความเสียใจนะครับผมกับพ่อแมวด้วยนะครับผมพร้อมครอบครัวนะครับที่เสียคุณแม่อันเป็นที่รักยิ่งนะครับผมจากไปแล้วไม่มีวันกลับนะครับผมก็ ทางลูกหลานก็ทางครอบครัวก็จัด ให้คุณแม่แบบ สวยงามเลยนะครับผมสำหรับงานวันนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้กับพ่อแมวนะครับผม เนาะนะครับหลายท่านก็โทรมาถามไถ่ถามข่าวพ่อแมวเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจนะครับผมตามที่ผมได้สอบถามคุณพ่อก็ยังรู้สึก เสียใจนะครับผมเสียใจอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็ยังคุณพ่อก็ยังคิดหลายๆอย่างอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะคือคนเราสูญเสียแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับท่านผู้ชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อแมวและ ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับวันนี้เรามาร่วมสวดอภิธรรมคืนที่2นะครับผม FC ขอบคุณ FC ที่รับชมตั้งแต่คลิปแรกต้องให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็นั่นนะครับผมพ่อแมวนั่งอยู่ ด้านในนะครับเดี๋ยวให้เสร็จพิธีการนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป สอบถามนะครับผมพูดคุย ให้กำลังใจพ่อแมวครับผมสอบถามข่าว ถามไทยนะครับผม นะครับ ครับดีโสพรก็มาครับน้องนาเดียดีจ้า ครับวันนี้มา ร่วมนะครับผม สวดอภิธรรมคืนที่2นะครับผมให้กับคุณแม่สมควรจากสุทิพย์นะครับผม ก็ด้วยความอาลัยยิ่งนะครับ นะครับผมคุณพ่อก็นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมทางครอบครัว ของพ่อแม่ของเรานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมพระคุณเจ้าก็จะเดินทาง มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะอีกแล้วพวกเราจะ มาร่วม นะครับผม สวดอภิธรรมคืนที่2นะครับผมวันนี้นะครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติ
ข้าบ่ต้องย้านว่าซั่น เออพ่อยังคืออีกต่อไป
ครับสู้เด้อพ่อเด้อจะได้ก็สู้ละ
สู้เด้อพ่อเด้อ
สู้แล้วเราก็มีภาระหลาย
คิดเห็นหน้า
แม่น
อย่างเนาะต้อง
คิดให้คิดเห็น
แม่น
ดูแล
คิดเห็นหน้าเบา
ลูกเห็น
มีหลานมีหยัง
เชียงคานคิดเห็นหน้าเบาสาก
อืม
แม่นค่ะ
ครับ
คันแม่นว่าบ่
คันสิเฮ็ดอิหยังก็ให้คิดเห็นหน้าพวกหนู
พ่อหนีไป
คิดฮอด ผมนี่บ่
อืม
พ่อไปจังไดจังหนึ่งจ้า
อืม
อืม
ก็คิดว่าโอ้ยเนาะหมู่เพิ่นสิไปจังใดเนาะ
แม่นครับพ่อ สู้ไปนำกันนี่ล่ะพ่อ พี่น้อง FC เพิ่นให้กำลังใจหลายตัว
แม่นเพิ่นก็เป็นห่วงย้านบ่กิน
ครับ
FC
แม่น
ข้าว
เพิ่นก็ยังถาพ่อเด้ตอนนี้ก็โทร
แม่น
เพิ่นว่าให้เข้าไปเบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า
มาถามว่าพ่อเป็นจั่งใด
แต
พ่อ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้บ่ถือว่า
เจ้าแม่สถาพรมามื้อนี้ก็มาถามหยังถามหวยอยู่
เออ
อืม
พ่อก็บอกว่าพ่อยังให้บ่ทันได้หรอกครับมันคือผมมันเป็นจังซี่อยู่
อืม
แต่ว่าเรียงว่ามีได้บ่ก็ฝันอยู่ดอก
อืม
ฝันว่าเรามา
ครับ
ลูกชายนี่ฝันว่าเราไปเขียนให้ฮอด6โต
เขียนหกโตเลยบ่พ่อ
แต่มันหาลอตเตอรี่เขาเข้ามาสามเจ้ามันหาบ่ทันได้นะ
เขียนหกโตเลย
อืม
เพิ่นบอกว่าถ้ามึง อยากอยู่ดีกินดีนั่นบ่ได้ไปรับจ้างรับบายเขาให้มึงซื้อเอาตัวนั้นตัวนั้นเด้อว่าซั่น
อืม
มันจำไว้ของมันจักวันให้ตัวใด
เพิ่นก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต้า
ครับ
เออเพิ่นเป็น
กันเนาะ
แม่น
ห่วงก็คือเมื่อนั้นที่ลูกเพิ่
อยากให้ลูกสบาย
ครับ
นไปนอนอยู่โรงพยาบาลยามเย็นก็ไปเขียนสามตัวให้มันเลขลาว
โอ
โอ้ที่มันถือ้มานั่น
เออเงาะบ่มีเงินเงาะถือ 20 บาท
<laughs> นั่นล่ะ ข่อยมาพ้อเพิ่นว่าไปถึกสามโต
<laughs>
เออ
เพิ่นว่า
เออ
ซื้อเอาแน่มึงเพิ่นว่ากูสิตนมึง
เออ
อืม เนาะ
9 935มีเบิ่งนั่น
แต่ว่ามื้อนี้พ่อก็ กินเนาะกินแซ่บแล้วพ่อเนาะมื้อนี้เนาะครับ
ข้างหน้าก็
มีแห้งกันหลายเติบเลยดอกบ่าวสาว
เพื่อสุขภาพเด้อพ่อเด้อ
บอกหันว่า 635 935แล้วลองเอา
แล้วว่ามื้อ ก็สิเฮ็ดบุญเลยเด้อ
ครับผม
เฮ็ดบุญให้เราเลย
ครับ
แต่ว่าหมู่เจ้าจั่งใดก็ได้มาย้อนให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อืม
มา ลำอันนี้ให้เพิ่นแหน่
นำดวงวิญญาณให้เพิ่นก่อน
ของวิญญาณแหน่ผู้ใดก็ มักแท้ๆเสียงเมียว่าทางลำเรียกวิญญาณม่วนอีหลีเออเดี๋ยวคุยกับเสี่ยดอกหากแต่บ่ทันเว้าดอก
เสียแล้วหูอยู่แล้วบอก
คุยกันอยู่ดอกครับคุยกันไว้เกินๆอยู่
บ่ เออมาเลย
แต่ว่าผม
หนูก็
มาเลย
มาซอยคือเก่าหั่นล่ะ
กับเบียมาซอยพี่คือเก่าแต่ว่า
อ้าวบ่เป็นหยัง
แต่ว่า
ในทีมงานเฮาล่ะ
หรอก
เออให้แต่ทีมงานคือหนูกับนี่ก็สิได้ซอย
ครับมาซอย
ซอยฟรีซอยพอหั่นนะ
ฟรีเลยครับซอยฟรีเลย
เอาแต่ค่าให้ทีมงาน
เอากินเอา
ครับ
อิ่มแล้วครับ
นั่งเบิ่งบ่กินพอก็อิ่มผู้เดียวเด้
เออ
บ่เป็นหยังว่าแต่พ่ออิ่ม
เออก็ว่ากันกินเอาเนี่ย
ว่าแต่พ่ออิ่มก็ดีใจล่ะ
พวกหนูบ่อิ่มบ่เป็นหยังแต่ขอให้แต่พ่ออิ่ม
ได้ยินข่าวว่าพ่อบ่กินข้าวมาหลายมื้อแล้วนะก็สิว่า
แต่ว่ามัน มานั่งกินน้ำได้อุ่นหมู่เขาแต่งออกมามันก็ยังบ่กิน
เออ
แสดงว่า
บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด
เออ ดีใจได้บ่เห็นพ่อ
แสดง
ว่า
ได้กินเนี่ย
ว่าต้องมีอิหยังดีแท้ๆเลย
บ่ว่าสิเว้าสิถามบ่าวศักดิ์ตั้งแต่ยังคนยัง
อา
เออ
เจ้ามีเคล็ดอีหยัง มานั่งลงเอามือใส่พ่อมันเป็นคือคนเอาหมวกมาใส่ปั๊บโลด
มันเป็นจั่งใดพ่อ
อืม
คือมีคนเอาหมวกมาสวมให้พ่อปั๊บ
อืม
อืม
เอาหมอมาสอนแล้วมันโล่งบ่หรือว่ามันเป็นจั่งใด
หมวกมันเป็นคือเขาเอาเกี่ยวไว้
อืม
เป็นคือเก่าครับ
เกี่ยนไว้
อืม
ตอน
ฮะ
เป็นคือเราเป็นคือเก่ามันสิเพิ่นกวนก็ไหวนะ
แต่ว่า มันเป็นตั้งแต่เรามามื้อนั้นแล้ว
ตอนเราสิ
อืม
ตอนเราสิขาดโทรศัพท์ทิ่ม
พ่อก็คิดว่า ถ้ามามื้อนี้ก็ว่าสิเว้าให้ฟังเลยดอกอันมื้อนี้ก็เป็นอยู่คือเก่า
อืม
นี่วางยางอ้อมไว้วางหั่น โล่งไปแน่แล้วมานั่งกินข้าวนำ
อืม
คือเขาเอาผ้ามาเคี่ยนหัวให้
อืม
มันดีหรือบ่ดีบัดนี้เทียนน่ะ
มันก็บ่พ่อก็บ่รู้แต่ว่ามันเคยเป็น ช่วงมาหากันอยู่ดูเป็นจ้ะว่าให้เพิ่นฟังอยู่
อืม ว่าอยู่
บ่
มันพวกหมู่เจ้าไว้ไปหมดจะโลง
เป็นกระวนกระวายเลย
อืม
คือจัง พ่อนี่เดี๋ยวจะพักกับว่า คือเขาเอามางุมหัวอยู่
บ่
อืม
เพิ่นว่าให้ฟังอยู่มานั่งคุยกันอยู่ตั้งแต่เกี่ยวก่อน
อา
มันเป็นเอง
เที่ยง
อืม
นั่นละมื้อ แล้วรอมื้อวันกันเดี๋ยวพ่อสิเว้าให้ฟังดอก
อืม
อืม
ว่าช่วงนี้ให้พ่อโล่งอกโล่งใจก่อน
ครับนี่แหละพ่อก็สู้ๆว่าแต่นี่แล้วค่อยๆ
ให้แต่ได้ยินเขาเว้ามื้อนี้น้ำตาไหลอยู่หมดมื้อนี่จนได้เอาผ้ามาไว้บ่มาไว้หยังมาไว้ตา
พักฟื้นเนาะ ครับ
เช็ดตาเจ้าของ
อืม
นี่ละมานั่งนำหมู่เจ้าโล่งแฮงเนี่ย
อืม
อืม
เออก็ดีใจเนาะมาเพิ่นก็ได้กินข้าว
ครับดีใจดีใจแม่ครับ
โล่งเบาเบาเบาในตน
ได้เว้าได้คุยเนาะพ่อเนาะ
ได้กินข้าวกินน้ำ
ในโตไป มันบ่ได้คิดอิหยังหลาย
แล้วผู้ใดโทรไป
นี่ได้ พ่อเลาบ่กินข้าวจักเทื่อเดะกำลังเห็นเลากินข้าวนี่ล่ะตั้งแต่พู้น
ผู้ใดโทรไปหาผมก็ว่า บ่าวสาพ่อเราบ่กินข้าวว่าซั่นอ้าวใจน้อบัดนี้เนาะ
เออผู้ใดก็โทรไปแต่หั้น
เสียกัน
เสี่ยเล่ก็โทรมาหาผม
เสี่ยก็โทรไปแต่หั้นไอ้จุก็โทรไปแต่หั้นว่าเฮ็ดจั่งใดพ่อบ่กินข้าวก็จ่ม
เพิ่นโทรมามื้อเช้านี่ก็หายตัว
เออ
กินเอาแน่เด้ออย่าไปหาเฮ็ดอิหยังจักอย่างนะ <laughs> เพิ่นย้าน ว่าสิว่าโอ้ยอย่าย้านไปโดดน้ำเนาะบ่ไปดอก
เออสู้ๆเด้อพ่อโอ้ยมีกำลังใจแรงเลยนี่คือว่า
เอ้ยกินเอาแน่แม่เพิ่นว่า
เนาะ
อย่าไปหาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวได้กินเอาเด้อกินเอาเด้อว่า
อืม เราก็ยังมีหลานน้อยดูแลอยู่
ครับ
แม่นให้คิดเห็นผู้อยู่ข้างหลัง
พ่อบ่อยู่ผมสิมาหาไผบัดนี้
แม่น
มาบ่มาบ่จะไปหาหยังดอก
ห่วย FC ก็หายข้องใจนะครับที่พ่อบอกว่าแล้วงานแม่พ่อสิ
เขาจะ
เขา
เออก็ขอให้
เสียไปเลยนั่นบ่แม่นพ่อเลาก็อยู่นำลูกนำหลานคือเก่าล่ะครับผม
บอกเพิ่นไป FC ลงหม่องลงบอนนั่นล่ะ
สบายใจเนาะพ่อเนาะ
พ่อก็ภูมิใจเด้
ครับ
ที่เพิ่นส่งกำลังแรงใจมาให้เนาะ
ครับ
ครับผม
ยังคิดฮอดคิดถึงพ่ออยู่พ่อก็ถือว่าโอ้ยเป็นบุญอย่างยิ่งเลยล่ะ
แม่นครับ
ครับ
เป็นบุญมาอย่างมหาศาล
ครับ
ที่นี่บ่ว่าได้สิทำการทำงานคือกัน พ่อก็ภูมิใจ
กินไหนได้หลายเติบแล้วพ่อ
พี่น้อง FC ทุกหม่องก็ถือว่าเป็นห่วงพ่อหลายหลาย
ครับ
ก็ถือว่าดีเลยล่ะพ่อก็ภูมิใจเป็นอย่างหลายเลย
ครับ
นะอยู่ต่างดินต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ดี ถ้าขยันญาติพี่น้องเจ้าของแท้ๆพี่น้องยันนอยันจีนยันออกหูข่าว โทษในการในงานคือกัน จังไดการกินการอยากเนาะแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจพ่อก็อย่างหลายเลย
ครับ อืม
หลายหลายพอสมควร ที่นี่มื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่แฮ่งสิหลายอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่าถือว่าเพิ่นก็ให้ เป็นยังบุญยังกุศลยายเนาะนำอยู่ดอก
ครับ
พี่น้องกันมาซอย ให้กำลังใจ
อืม
FC บารมีของปู่ขาวล่ะที่
หลายแม่นมาละมาหลายเติบอีหลี
อืม แม่น
บารมีของปู่ขาวเด้
เจ้าเว้นเพิ่นก็หลาย ต่างอำเภอต่างอันนี้ก็มาทั้งขุนหาญ
ครับ
ทั้งคนก็มาแล้วเพิ่นขนบักแข้งมาให้
อืม
มาเพิ่นก็กลับแล้ว ก็ถือว่าดี
ครับ
พ่อก็ภูมิใจดอก ถือว่าพี่น้องบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นก็ยังมาฮอดมาถึง
หลายคนเพิ่นถามว่าแม่เลาอายุจักปีเด้พ่อผม
63ที่เขา64
อืม
ย่าง
63
ที่เขา64แต่ว่าอันนี้เราตัวใดบุญ
อันไหนพ่อ
อันนั้น
ฝาโลงบ่
ไอ้ทะเบียนเนาะโอ้ไอ้ทะเบียน <laughs> ปานฝาโลง
ฝาโลง
ฝาโลงคุณละ
ถามไผน้อ
คุณละ
พอยืดยานดอกน้ำฝาโลงเลยเท่ากัน
อืมใช่
เราบางคนเขาก็ถามมาหลายเขาจะเอาแต่น้ำฝาโลงกับอายุเรา
อืม เขาถาม อืม แน่นอน
บางคนว่าเดี๋ยวบ้านเลขที่ ไปเป็นเลขล่าง
อืม
087
08
087
087 เลขฝาโลง
ฟาโล
087
เนาะ
งามไหน
ฝาโลง087ครับพี่น้อง
087นะครับผมเลขฝาโลงนะครับ
เลขฝาโลง087
087นะครับ
อายุก็63 ปีย่าง64ครับพี่น้อง
ครับ
วันนี้ก็พาพ่อแม่มาจากแม่เด็กกินข้าวกิน
อืม
63
น้ำกันเด้อพี่น้องบ่ต้องห่วง
63
63อยู่ย่างเขา64
ครับ อืม
มันสิเอา6มาเลยที่643เนี่ย
อืม
643
นี่
643
แต่64เนี่ยขยันเนี่ยปีนี้
อืม
64ขยัน
ไอ เด็กมันก็เหล็กรถ
เออ
พอคิดว่านี่แหละมันจะออกของเราอย่างนี้แหละจังไดเราก็ให้โชคอยู่
อืม ครับ
แต่เบิ่งบักว่าบักลูกชายนี่คนหลานี่มัน ว่าเราไปบอก เลข6โต
อืม
ไม่จำไม่ได้นี่บอกบักนี่ถือไม้กวาดอยู่นี่ บ่แล้วมันบ่บอกไผ
บ่บอกเขาเลย
มันว่าให้เขาหาได้ก่อนมันว่า
เป็นเอาผู้เดียวตัวนี้
เดี๋ยวมันนี่มันเหรอ
อืม
หามันเบิ่งเนาะ
สามตัวยังดีนะว่าพวกหมดตัว
อะฮะ
เอาเลขท้ายกับพ่อนะ
อืม
เพราะว่า
ไหนป่านไปเขียนเลขตัวไหน
ของพ่อนี่
เราจะเลขท้ายเนาะ
พ่อคิดว่าพ่อมักนี่คือ
ป่าเขียนเลขตัวไหน
434
ป่าเขียนเลขตัวไหน
พ่อฝันตั้งแต่บ่ทันเอาเราออกจากโรงพยาบาล ฝันว่าเราย่างออกไปเขียนให้ พ่อก็คิดว่าจังได๋เราก็บ่รอดเราจะบ่รอด
ออกอีหยังเกาะ
คุณแม่
เพิ่นว่าเป็นเลขใหญ่เด้อเพิ่นว่า
บ่
เอาคือสิมาซื้อได้ทะเบียน
เพิ่นว่าเป็นเลขใหญ่เลขรัฐบาลเพิ่นว่า
เก้าเลยบ่
เลขล่าง
ไผค่ะ
26
เออ
เอ้ย36 36
อา
เออ
มันก็พอดีกับอายุ ยาย เอาละ เนาะนั่นล่ะเดี๋ยวก็รอฟังมันก่อนเนาะ
ครับผม
FC ก็ดีใจขึ้นแน่เด้อพากันหลับกันนอนแน่
ครับ ครับ
พ่อเองก็บ่มี หยังสิไปฮอดไปถึงได้มีแต่คำเว้า
ครับผม
กับ กำลังแรงใจพ่อนั่นล่ะคิดฮอดหมดทุกคน
ครับ
ถ้าแม่นมันอยู่ใกล้ๆกันดังตำบลดังอำเภอนี่พ่อสิไปรอ
อืม
เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวก็เอ็มร้อยไปแจกเงี้ยนละขวดละขวด น้ำใจ
<chuckles>
หรือว่าเพิ่นให้กำลังใจพ่อมาภูมิใจ
อา
อยู่ได้นำพี่น้องจังซี่ล่ะพี่น้องคนใดก็สู้เด้อพ่อ บ่มีไผอยากเป็นดอกเนาะ
ครับ
เมื่อเวลามันเป็นไปแล้วก็ต้องทำใจ
แม่นค่ะพ่อ
อย่าไปคิดอีหยังบ่ดีบ่ร้ายเด้อพ่อว่าซั่นบ่เฮ็ดดอกสิ่งที่บ่ดี
เออโอ้สบายใจนำเด้อพ่อเด้อบัด
ลิตนบักน้อยๆ
ครับ FC เขาสบายใจเด้อ
เฮ็ดจั่งใด ก็เฮ็ดบ่ได้
คันฟื้นพ่อเป็นหยังไปนี่หนักเลยลำบากเลยบัดนี้
แล้วก็ลิตน คิดเห็นหมด แต่มาแปลกใจคันเว้า ได้ยินเว้าซักกับเมียเว้าเนี่ยมันสิแค้นขึ้นได้จักมันเป็นอีหยังพ่อก็บ่รู้คือมื้อนั้นคือกันให้หลังออกไป
อืม ครับ
พอไปนั่งอยู่หลังบ้านผู้เดียวฮ้องไห้ฮ้องตั้งดนหนึ่งนะ
อืม
มันได้คิดไปคิดมาจั่งใดเนาะกูนี่มันคือเป็นจั่งซี้ บัดเวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วยนอนแข็งเกเรก็มีพาเราไปเฮ็ดไปแก้ให้เขาก็ไปแต่กับเรา
อืม
แต่เวลาถือเจ้าของเป็นหยังกูจังซอยเล่าบ่ได้นอ นี่ล่ะก็พอที่มาเครียดนะเครียดในใจเจ้าของบ่ได้เครียดให้ผู้อื่นไหน
อืม ครับ
เครียดให้เจ้าของ
อืม
เจ้าของมันชะล่าใจแฮง
ครับ
บัดทีนี้เวลาเราเป็นอยู่มันเป็นหยังมันน่า สิมีหยังคิดไปต่างๆนานาในจิตในใจเนี่ย
อืม
คันมาเฮียน มาเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็มันบ่อยากเข้าห้องพระ
อืม
ช่วงเราเป็น
อืม ครับ
คล้ายๆกับมีหยังเฮ็ดให้เรา ปัดเฮาออกไป
อืม
แต่ว่าพ่อบ่แปลกหยังมาแปลกอย่างเดียวว่าในมือในเล็บเรามันแหลม
อืม
ในเอ็นในหยังเส้นเลือดเรานี่
มันบ่แหลจั่งใดล่ะ
ครับ
มันเสีย
พ่อเพราะว่าเป็นไต เพราะว่าไตมันบ่ทำงานคือไตนี่คือระบบเลือดเลยเดะว่าซั้นเขาสิไปฟอกไตบ่
แต่ว่า นั่นล่ะจังว่าหมอเขายังว่า อันอาการ เลือดฉีดเขาหัวใจเขาหล่อเลี้ยงสมองมันบ่พอเนาะมันไปบ่ได้มันอุดตัน
อืม
แม่นเลือด
ก็สิเป็นน้ำเลือดตัวนั้นล่ะ
เลือดมันก็เลย แม่นจ้ะเลือดมันก็เลย
เพราะว่ากำลังเฮามันตกแล้วเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
ไฟธาตุเฮามันต้านทานกับตัวนี้
ครับผม
แม่นภูมิต้านทานคือจบเลย
บ่ได้นะ ก็ถือว่าเป็นโรคอย่างร้ายแรงของเราอยู่ดอก
ไตวายก็
ไต
อืม
ส่ำเกือบส่ำมะเร็งพู้นแหละ
วาย
อืม
ไตวายอะเอาบ่ทันก็คือจบนะ
แม่น แต่ว่าก็บ่ได้มาคิดเทิงห้องเทิงไห้คิดอีหยังเนี่ย เข้าไปหาเราเราอยากเว้าอยากฝากอยากสั่งอีหยังจักความนี่ล่ะเราเว้าบ่ได้ เฮ็ดแต่ปากยุกยักยุกยัก
อย่าน้อง อย่าน้องมาในมัน
นี่ล่ะก็สิ
เรียบ
ซอยเราบ่ได้
เรียบ
ทีนี้ก็พี่น้องก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อเบาสากบอกเพิ่นแหน่ FC เบาเชียงคานคือกัน
ครับผม
ครับผม
จังใดพ่อก็สิพาสู่ต่อไปนั่นล่ะ
อืม
เป็นจังใดก็เป็น
มาสุขสนุก
สู้ดันหน้าสู่อย่างเดียวคือกันนั่นน่ะให้พอแล้วธุระของยายให้มันเสร็จสัตว์ซะก่อน
ครับพ่อ
นี่ครับผม
อืม
พ่อได้สบายใจไปเป็นขั้นเป็นตอนไป
เดี๋ยวครับเลขฝันนะครับผม
มื้อนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ
เลขที่แม่มาบอก
ครับก็ดีใจอยู่
เลขคุณแม่มาบอกเด้อเลขที่คุณแม่
อาจารย์กินข้าวกินน้ำแล้ว
มันกินข้าว
มาบอกนะครับผม
ก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องถือว่ากิน
น้ำก็หมดหลายเติบ
แนวทางนะครับผม
ข้าวกินน้ำแล้วเนาะได้มีแห้งแล้วละ
ครับผม
เอาอยู่บ่
FC ที่เป็นห่วงขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
เบิดเออเดี๋ยวค่อยเอานำเลา
ขอบคุณอาจารย์มากๆขอบคุณ
ครับ
FC มากๆที่เป็นห่วงอาจารย์ครับผม
ครับเอาบ่แม่น้องเป็น
ครับผม
ขอสวัสดีครับ
ห่วง
ครับ
พ่อก็มีกระจิตกระใจขึ้นมาแน่ล่ะได้เบาครับ
มาทายแน่
คุยกับเบาเชียงคานเว้ากับเบาศักดิ์
ครับผม
เดี๋ยว
เป็นห่วง
นี่ครับทีมงานนะครับผมทีมงานนะครับมากินของกัน
เออ มัน
เราจดเอาไปลองเบิ่งแน่นะครับ
เปลือกถือได้ละ
ไปลองมันนะพอเนาะ
แสดงมันก็บ่เข้ากับเลขอายุเราตอนนี้
ถือหันมา
บ่ลองถ่ายมันน่ะบ่
แม่น
เจ๋งมันถือไฟบ่
อิหยังก็เลขฝาโลงไว้แล้วก็08หยังก็
แม่นอยู่
0
ห้าอันนี้ต้องหา
70
36ถืออายุพอดีละ
780บ่
0หยัง 0หยัง
โอ้ลองถ่ายหา 36บ่
08 หยัง 086 บ่รึ 08
แม่นหา 36 ตัวนี้ ถือว่าถึงอายุ
จังหวะ
086
ผ่าพอดี
อ่ะ
ถือว่า
นะครับผมท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมท่านผู้ชมครับแต่
พ่อเริ่มกินข้าวได้แล้ว
ก็ต้อง พอเริ่มกินข้าวได้นะครับผมก็ดีใจนะครับผม FC หลายท่านว่ากลัวพ่อไม่กินข้าวว่างั้นนะท่านผู้ชม อ่ะก็ได้รับคำตอบจากปากพ่อนะครับผมได้หลายคำถามที่เคยถามมันมา
ได้อยู่
ว่าหลังจากที่เสร็จงานแล้วพ่อจะไปไหนนะครับผมที่พ่อบอกจะบวชยาวๆนะครับแต่พ่อก็
โอ้
พูดแล้วว่าเป็นห่วงหลานนะครับเป็นห่วงหลานหน่อย นะครับผมหลานชายเพิ่นนี่แหละครับผู้เลี้ยงมาแต่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอด
บ่ไปดอก
ลูกส่ำลูกหลาเนาะ
ไปไสบ่ได้แม่นครับผม
บ่ไปคิดบ่ดีดอก
ส่ำลูกหลา
ครับ พ่อกสิพาแต่เฮาสู้นำกันคือเก่าอืม
พ่อเบิ่งแล้วก็ จังเพิ่นนี่ก็คือยัง สิจิ้มเราไปบ่ได้ดอกในจิตในใจ
อืม ครับ
คือตนอยู่
แม่น
แม่
อืม
ยังเบาเรื่องงานกันที่ตนกันอยู่
ก็ยังว่าถ้าพ่อบ่อยู่ไอ้สิมาหาไผ
ครับ
เข้ากับเบิ่ง
ก็ยังว่า
อืม
กันเอานี่ล่ะ
อยู่นี่ล่ะ ให้พ่อจำคำนี้ได้
อืม
เนาะ
ครับ
ก็ให้มีหม่องห่วงกันจริงใจแหน่จักหม่อง
เออ
ครับ
มันต้องมีจริงใจเนาะ
<laughs>
ก็บ่มีจริงใจนี่โทรไปแล้วโอ้นี่มาเจนจะจะอยู่คือกบปีกเป็ดนี่พวกไอ้เนาะมันเต้นหลายมันก็ขาดได้เนาะ
จริงโจ้
<laughs>
เอาล่ะเอาบอก FC ทุกคนบ่ก็ได้ฮู้ว่า มีแฮงใจขึ้นหลายอยู่ดอก
ครับพ่อ
ได้เห็นหน้า หลานสาวน้อยอีกก็ดีใจอยู่
อืม
เขาบอกว่าให้มาหาตา
อืม
พุ่นล่ะตาสิอยู่ไปจนสิได้ฟัง
เออเจ้าสิได้ฟัง
เสียงร้องเสียงรำเพื่อสิ
เจ้าสิได้เบิ่งเสียงหลานว่าหลานสิไปฮอดไสถ้าเบิ่ง
บ่หนีดอกบ่หนีตาบ่หนีไปไสดอก
อืม
มันสิแม่นความตาว่าบ่ให้ตาหาเบิ่ง
ได้เลยแล้ว
อืม
อืม
บ่ได้เป็นเจ้าคนนายคนก็สิมีชื่อมีเสียงโด่งดังตัว
อืมอืมสาธุ
ก็ซื้อใส่
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อพักผ่อนนะพ่อนะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อครับผม
ครับสวัสดีสวัสดี